สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ มีพี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า 400 คัน ช่องนี้ครับก็ต้อง vios vios นะครับมีเข้าใหม่ทั้งหมด 9 คัน เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อวานนี้เอง ส่วนใหญ่จะเป็น 1.5 รุ่น E นะครับปี 2018 แต่ไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์70,000ไมล์80,000 เข้ามาทั้งหมดประมาณสัก 8 คัน แล้วก็มี 1.5 ตัวมิดปี 19 นะครับ คันนั้น 369 เข้ามาอีก 1 คันนะครับ เติมสต็อกคันนั้นไม่แค่แสนเดียวนะครับ ได้เป็นปี 19 พี่ๆท่านไหนกำลังมองหานะครับ vios นะครับ Altis เนี่ยที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะที่สุดแล้ว vios มี 50 คันแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้เติมอีกเกือบ 10 คันนะครับ Altis เนี่ย 60 กว่าคันเลย อย่างคันนั้นเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ รถสวยเข้ามาใหม่คันนี้ได้เป็นปี 19 ปลายปีนะครับ ผลิตประมาณเดือนธันวานะ สีขาว รถหน่วยงานของ Bridgestone ปลดระวาง คันนี้ครับไมล์68,000 529,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แถวแถว9,000นะ8,900 9,000 ใครกำลังมองหานะครับ Altis แบบนี้นะครับหรือเป็นเซียนต้านะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งขนาดเล็ก ที่ได้ไปกันทั้งครอบครัวประตูสไลด์นะมีข้อดีของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูทีละคันของ 3 คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเริ่มที่คันนี้ก่อน vios เพิ่งเข้ามาใหม่ 1.5 รุ่น E นะครับเป็นรถหน่วยงานรถบริษัทปลดระวางที่มาที่ไปชัดเจนปลอดศูนย์แท้100%และที่สำคัญนะครับบริษัทเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมล์กอไม่ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย อันนี้สภาพดิบๆเดิมๆรถสวยเพิ่งเข้ายังไม่ล้างเลยนี่ครับมีรอยฝุ่นยังไม่ล้างเลยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อวานนะคันนี้กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะเป็นรูปเหมือนตัว Y ตัว T แบบนี้นะครับเป็นโฉมเดียวกับเนี่ยครับดูอัลติสข้างๆครับมันเป็นโมเดลบล็อกเดียวกันนะครับล็อตเดียวกัน ไฟด้านหน้านะครับได้เป็นหลอดไส้ multi reflector นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวแล้วนะครับแต่ว่าโฉมเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ด้วย กันชนหน้าเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้เลยนะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างราคาเดี๋ยวรอนายเคาะนะผมว่ามันจะอยู่แถว349ถึง359นะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าราคายังไม่มาเลยนะรถมันเพิ่งเข้าเมื่อวานตอนเย็นนะครับเช้านี้นะวันนี้วันที่18นะ18 กุมภาเอามาถ่ายให้ดูก่อนนะได้รับชมก่อนใครอย่างแน่นอนราคายังไม่ทราบเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเช็คให้ดูก่อนนะครับ ทราบแค่คันตัวมิดนะครับคันตัวมิดเนี่ยจะอยู่ที่369นะครับแต่คันเนี้ยยังไม่รู้เลยราคามันน่าจะอยู่แถวประมาณสัก349ถึง359คันนี้ไม่80,000นะ7250ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ให้ดูสภาพดิบๆเดิมๆรถเกรด A เข้าใหม่ยังไม่ล้างเป็นไงนะครับเราไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นน่ะเขาปรับสภาพเนี่ยเหมือนพร้อมขายแบบนี้นะเขาถึงจะมาถ่ายให้พี่ๆรับชมใช่ไหมแต่ของผมนะครับเข้ามาใหม่ก็กล้าถ่ายให้ดูเพราะว่าเรารับแค่เกรด A เข้ามานะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์รถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ 100% นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ vios 1.5 รุ่น E นะครับปี 2018 เดี๋ยวเราไปดูภายในกันคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับไมล์เพียงแค่ 80,000นะอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับนี่กุญแจอยู่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเลขไมล์80,000กับอีก300นะครับไมล์80,000กับอีก300กว่า นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับโฉมนี้นะครับภายในนะจะเป็นสีดำแล้วนะถ้าเป็นปี17ภายในจะเป็นสีเบจ อันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีลวดลายพวก rose gold นะครับอยู่แบบนี้นี่สวยๆนะประตูสีดำลวดลาย rose gold นะครับเบาะเป็นสีดำหูแต่เบาะแน่นมากตึงมากนะครับเบาะลายกราฟิกนะครับดำส้มแบบนี้ ไปกันทั้งครอบครัวนะครับด้วยคันนี้นะครับ Vios 1.5 นะครับเป็นถ้าเป็นตั้งแต่ถ้าจะซื้อ Vios แนะนำตั้งแต่ปี 17 ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นโฉม Minor Change นะครับมันจะได้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่เปลี่ยนใหม่เป็น Dual VVTi แล้วอันนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับสวยๆแบบนี้ใครเรามองหา Vios นะครับคันนี้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวขึ้นตัววิ่งให้นะว่าราคากี่บาทนะครับไม่349ก็359นะครับเดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนให้ด้วยนะครับน่าจะผ่อน 6,000 กว่าบาทผ่อน 6,000 กลางๆอะไรแบบนี้ 6,000 ต้นๆนะครับใครสนใจก็ add ไลน์หาผมได้นะครับ ID PEK 152คันแรกนะครับจบไปนะ Vios เข้าใหม่ มีเทาดำไมล์70,000นะแต่คันนี้ไมล์80,000ราคาน่าจะเท่ากันแหละนะครับแล้วก็มีสีขาวไมล์80,000อีก2คันใครเรามองหานะครับ Vios สีขาว2คันมาแล้วนะไมล์80,000มาดูคันที่2ดีกว่าคันที่2นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2019 นะครับรถหน่วยงาน Bridgestone ปลดระวางคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับผมเคยถ่ายรีวิวตั้งแต่มันเข้าใหม่ ลงช่อง Altis ไปแล้วมันติดจองนะวันแรกเลยนะแต่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับก็หลุดจองมาตอนนี้ก็เป็นโอกาสของพี่ๆนะครับสนใจก็ทักไลน์หาผมได้นะครับ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 นะครับเป็นตัวโฉม new เลยนะโฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะครับโคมไฟหน้าจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ใสๆเงาๆใหม่ๆนะมี daylight อยู่ข้างหน้านะครับสามเหลี่ยมคมของเขาสวยๆกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับคันนี้ เช็คให้แล้วเพราะว่ารีวิวมาแล้วนะครับ เป็นรถของหน่วยงาน Bridgestone นะครับที่เช่าใช้ปลดระวางมาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 8,900 9,000 ประมาณนั้นนะครับ 8,900 ถึง 9,000 นะครับมัน 8,900 กว่าๆตีไป 9,000 นะครับภายในสะอาด เป็นสีครีมนะครับตัดกับสีเทารถมันผลิตเดือนธันวานะครับแล้วก็จดทะเบียนธันวาเลย ก็เป็นปลายปี 19 นะครับนี่ภายในจะเป็นสีครีมนะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเลขไมล์เป็นแค่ 68,000 แบบนี้นะครับสวยสมบูรณ์มีแอร์ดิจิตอลแบบออโต้นะใครเรามองหานะครับ เอาติดไว้ใช้งานสักคันผมว่าคันนี้เหมาะเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 9,000 นะครับได้แอร์หลังด้วยนะโฉมนี้จะได้เป็นแอร์หลังแบบนี้ หลุดจองมานะครับใครกำลังมองหาอยู่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับ Altis เข้ามาใหม่แบบนี้นะได้สีขาวด้วยนะครับ สีขาวด้วยนะเดี๋ยวดูไปดูข้างหลังกัน โฉมเนี่ยมันก็จะข้อดีของเขานะครับที่แตกต่างกับโฉม Minor Change ปี 17 ปี 18 เนี่ยตรงที่ช่วงล่างเขาจะเป็น double wishbone นะครับมันจะนุ่มกว่านะครับมีแอร์หลังแล้วก็เบาะภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะแบบ soft touch นะครับผิวสัมผัสจะนุ่มนะแต่ราคาก็จะสูงกว่าแหละแต่มันก็จะเป็นโฉมเทียบเท่าปัจจุบันไงครับราคามันก็เลยจะประมาณนี้ ได้ฟังก์ชันแบบปัจจุบัน นี่นะครับด้านหลังคานหลังตรงๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ นะครับด้านหลังหัวน็อตคมๆเดิมๆนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเดี๋ยวไปถ่ายนะครับ ภายในสตาร์ทให้ดูดีกว่า สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับไมล์ 68,000 ปี 19 ปลายปี มาเข้าไปนั่งภายในเบาะสัมผัสเขานุ่มนะแล้วก็ข้อดีหนึ่งอย่างนะครับ เบาะของเขาจะเป็น bucket seat เวลานั่งเนี่ยตรงข้างปีกเนี่ยมันโอบอุ้มสรีระเลยนะครับนุ่มนะเหมือนแบบ นั่งสบายนะประมาณนี้อ่ะ แอร์เป็นดิจิตอลแบบ auto นะครับวิทยุแบบใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับกุญแจเนี่ยสามารถเปิดท้ายได้ กุญแจมีให้2ดอกนะกุญแจสำรองมีให้ครบเกียร์ถุง push start นะครับอยู่ครบเบาะ bucket seat ใหญ่ๆแบบนี้นะใครกำลังมองหานะครับ Vios นะครับไว้ใช้งานในบ้านในครอบครัวสักคันผมมองว่าคันนี้เหมาะเลยนะรถสวยสมบูรณ์นั่งหลังก็นั่งสบายนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะด้านหลัง มีแอร์แบ็กให้2ใบนะครับแล้วก็มีแอร์หลังแบบนี้เบาะนุ่มๆสะอาดสะอ้านนะครับใครกำลังมองหาอยู่ไม่อยากให้พลาดคันนี้นะครับ Vios Altis นะครับเข้ามาใหม่แบบนี้ สีขาวๆ คันนี้เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับ 529,000 บาท นะไมล์แค่ 68,000 นะครับถูกกว่าป้ายแดง 300,000 กว่าบาทอ่ะมาดูคันที่3นะครับ Toyota นะครับ Sienta คันนี้ได้เป็นปี 19 เลยนะ 1.5 รุ่น G นะเครื่องยนต์จะเป็น Dual VVTi นะตัวเดียวกับ Vios นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ทนมากนะ3ตัวนี้เป็น Dual VVTi ทั้งหมดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น 1,600 cc 2 คันสีบรอนซ์เนี่ยจะเป็น 1,500 cc นะครับ คันนี้ Sienta นะได้ปี 19 439,000 บาท 439,000 นะฟรีดาวจะผ่อนมาสัก 7,400 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 7,000 นะครับ ได้ประตูไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมพาเปิดให้ดูนะครับด้านหน้านะแบบนี้นะได้ไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆแบบนี้เลยนะด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับข้อดีของ Sienta นะต้องบอกงี้ บ้านไหนมีผู้สูงอายุหรืออะไรแบบนี้ครับเยอะๆนะผมมองว่ามีผู้สูงอายุแล้วก็มีคนในครอบครัวหลายท่านนะครับเอา Sienta ไปใช้เหมาะยังไงเดี๋ยวมาดูนะครับสมมุติถ้าผู้สูงอายุเขานั่งหลังใช่ไหมครับเราทำแค่นี้ ประตูมันเป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดเอง แบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องก้าวสูงเลยนะครับตรงนี้มีบันไดให้ก้าวไม่ต้องสูงนะครับแล้วก็ขึ้นไปนั่งตรงนี้นะครับมีที่วางแขนเอาลงแบบนี้เบาะสามารถเอนได้นะไม่ได้นั่งหลังแข็งหลังตึงนะครับเบาะสามารถเอนได้นะมีผู้สูงอายุเนี่ยเอา Sienta ไปนั่งไปใช้เนี่ยผมมองว่าเหมาะเลยนะครับสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับเบาะหลังตรงนี้พับได้ตรงนี้พับได้นะแล้วก็เป็น7ที่นั่งข้างหลังอ่ะสามารถ นั่งได้อีกนะ2คน ข้างในนะครับมีกล้องถอย มีจอทัชสกรีนนะครับแอร์แบบนี้ใครเรามองหาอยู่นะครับไม่อยากพลาดกันนะติดต่อผม 065-951-3374 นะครับนี่แล้วเวลาปิดดึงแค่นี้นะครับมันก็จะปิดเองแบบไฟฟ้านะครับแบบไฟฟ้าแบบนี้นะเซียนต้าครับ 1.5 รุ่น G น่าใช้นะครับต้องบอกงี้น่าใช้คันนี้ไปกันทั้งครอบครัวนะครับเป็น เหมือนกับ MPV ขนาดเล็กนะครับ MPV ขนาดเล็กเปิดท้ายดูนี่ท้ายก็พับเบาะได้นะครับถ้าจะวางของก็สามารถ ถ้าจะวางของก็พับเบาะลงได้นะครับใช้งานง่ายๆดึงงี้นะครับแล้วก็พับเราสามารถพับได้เป็น3 step นะครับ ประหยัดพื้นที่นะเก็บของได้แล้วก็นั่งได้ด้วยนะใครเรามองหานะครับรถ MPV นะครับเป็นมินิ MPV นะไปกันทั้งครอบครัวนะครับได้ประตูไฟฟ้าไปใช้นะแนะนำเซียนต้าแบบนี้ นะครับติดต่อหาผมได้ 0659513374 ดูภายในนี่ครับก็จะมีกดปุ่มตรงนี้นะครับประตูฝั่งซ้ายจะเปิดอัตโนมัติ สามารถล็อกได้นะเปิดปิดนะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์100,000อีก 7,000นะครับได้จอดิจิตอลนะเบาะแท้เบาะของเป็นเบาะผ้านะครับเดิมๆแท้โรงงาน นี่ที่วางแก้วน้ำต่างๆนะครับมีมาให้ใครลองมองหานะครับ รถนะครับมินิ MPV นะครับไว้ใช้งานสักคันนะผมแนะนำนะครับเซียนต้าเลยและที่สำคัญกุญแจรีโมทของเขา สามารถเปิดด้านข้างได้ด้วยนะนี่นะครับกุญแจอย่างนี้นะกดตรงนี้ปุ๊บประตูข้างก็จะเปิดนะครับคันนี้ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 นะสนใจ add ไลน์ ID PEK152 นะครับที่เพชรยนต์นะครับเรายังมีรถสวยๆให้พี่เลือกนะครับประมาณสัก400คันสนใจคันไหนรุ่นไหนติดต่อผมได้ 0659513374 วันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ